วันนี้นะคะเราก็มาขุนแมวที่นาค่ะนี่ อันนี้เป็นแมวดาวที่เราเคยเอามาเลี้ยงกันไว้นะคะ ที่นาตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวเองอีกตัวไม่สบายนะคะ อาหารที่กินก็มีสองอย่างเนี่ยค่ะ ดูฝนเล็บใหญ่เลย โตแล้วนะนี่ ลงมา เนี่ยอาหารที่เราให้นะคะ มีสองอย่างนี้เป็นอาหารเม็ด กับจิ้งหรีดค่ะ เดี๋ยวมาดูน้องแมวเรานะคะ ว่าเขาจะกินอะไร เขาชอบกินอะไรมากกว่ากันให้เลือกนะ ระหว่างอาหารเม็ดแมวกับจิ้งหรีดนะคะ อาหารเม็ด <laughs> ทำ มองมองอะไรดิ งอแงนะไม่ค่อยจะกิน เอ้า จิ้งหรีด เดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่รู้ตัวว่ามีอาหาร เอ้ยเอ้ย กันน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ที่เห็นเป็นขาวๆนะคะ ก็คือเป็นจิ้งหรีด ที่เราแช่ตู้เย็นไว้ แถวบ้านเราจะมีพวกคนที่เขาเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ นอกจากจะเลี้ยงแมวนี่ก็เลี้ยงหมาด้วยตัวหนึ่งนะ <laughs> คือมาอยู่ประจำต้องเอาข้าวมาให้ประจำเลยกับน้องแมวตัวนี้ เนี่ยที่บ้านก็จะมีเป็นจิ้งหรีดนะคะเป็นจิ้งหรีดแบบ เนี่ย เขาต้มแล้วนะคะจิ้งหรีด แล้วเราก็ซื้อที่เขาเป็นพวก ตัวผู้ ที่เขาไม่เอามันมีปีกแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ก็ซื้อมาไม่แพงโลละประมาณ50-60เองค่ะ แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เอามาให้น้องแมวกิน แบบนี้ก็ชอบมากๆค่ะ เลี้ยงด้วยกันนะหมาแมวที่นี่ เพราะที่นี่ก็ที่นาเราเองแล้วก็ ไม่รู้จะ เอาไปบ้านก็ไม่ได้นะ เพราะว่าหมาที่บ้านนะคะ เป็นพันธุ์บางแก้วเห็นแมวไม่ได้เลยค่ะ กัดตายมาหลายตัวแล้ว ก็คือแมวบ้านอื่นมาหาหนูหาอะไรที่บ้านเรานะ ก็โดนกัดหมด แต่ดีว่าแมวที่นาไอหมาที่นาเนี่ย เขาไม่กัดแมวอ่ะ เขาเป็นมิตรกับแมวนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมา ดูขากระเพกกระเพกเจ็บอะไรก็ไม่รู้ พอเจอจิ้งหรีด ไม่สนอาหารเม็ดเลยนะคะนี่ ชอบมากจิ้งหรีด อร่อยนะจิ้งหรีด กินใหญ่เลยสำหรับตัวนี้ก็ชื่อเจ้าทองนะคะ ก็เป็นแมวที่ดาวเลี้ยงแล้วก็เจอข้างทางตั้งแต่ตัวเล็กๆ ก็เลยเอามาไว้ที่นา ก็น่าจะได้ประมาณ ตอนนี้น่าจะได้สัก4 เดือนแล้วล่ะ 4-5 เดือนได้ ตั้งแต่ก่อนที่จะหว่านข้าวค่ะ จนตอนนี้หว่านข้าวข้าวเหลืองแล้วนะ น้องแมวดาวก็ตัวเท่านี้แหละค่ะนี่ ใหญ่แล้ว ตัวเดียวก็อยู่ได้เนาะที่นา อันนี้ก็เป็นภารกิจเลี้ยงแมวกันค่ะ